Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้เอาหนังสือที่ชื่อว่า Contextual Marketing การตลาดแบบฉวยโอกาสรอบตัวมาเป็นยอดขายนะครับ ที่เขียนโดยคุณหนุ่ยณัฐพลม่วงธรรม เจ้าของเพจการตลาดวันละตอนมารีวิวเนาะก็เท้าความเหมือนกันนะครับผมเป็นทั้งแฟนคลับหนังสือของคุณหนุ่ยมาตั้งแต่เล่มแรก ตั้งแต่ยังไม่เคยเจอกันรู้จักกันใดๆเลยนะครับแล้วก็รีวิวมาตลอดจนทั้งเล่ม 2 เล่ม3นะเล่มที่4เนี่ยก็เจอคุณหนุ่ยคุยกับคุณหนุ่ยทาง Facebook อยู่นะครับคุณหนุ่ยก็ ให้เกียรติให้ผมช่วยเขียนคำนิยมให้หน่อยนะครับซึ่งยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็พอเขียนคำนิยมให้เสร็จแล้วคุณหนุ่ยก็มาแบบเซอร์ไพรส์นะจะแวะเอาหนังสือมาให้ที่บ้านปรากฏว่าผมไม่อยู่นะวันนั้นก็บังเอิญคลาดกันเพราะว่าผมไปฉีดวัคซีนพอดีเลยนะก็เลยได้หนังสือเล่มนี้มาพร้อมลายเซ็นแล้วก็อ่านจบตั้งแต่ตอนเขียนจะเรียกว่าตอนเขียนคำนิยมคุณหนุ่ยส่งมาเป็นไฟล์นะครับยังไม่เห็นรูปเล่มแล้วก็พอส่งมาเป็นเล่มก็อ่านอีกนะครับ ผมชอบแนวคิดนี้ว่าการทำการตลาดเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าลดราคาหรือว่า 4P Product Price Place Promotion อย่างเดียวแต่ว่าการดู บริบทมันสำคัญมากผมชอบตั้งแต่ตอนที่เป็นคำนำเลย คำนำคุณหนุ่ยเขียนไว้บอกว่าถ้าเราอยากขายน้ำอัดลมเนี่ยราคามันจะแตกต่างกันมากเลย มันอยู่ที่บริบท ถ้าน้ำอัดลมที่ขายตามห้างเนี่ยอาจจะขวดละ10 บาท20 บาทอะไรเงี้ยเนาะแต่ถ้าเกิดไปวางขายในกลางทะเลทรายเนี่ยขวดอาจจะเป็นหมื่นเป็นแสนได้เลย เพราะว่าบริบทมันต่างกันเห็นไหมผมว่าไอ้ตรงนี้เป็นสิ่งที่บางทีนักการตลาดหรือว่าคนทั่วๆไปก็อาจจะไม่ได้นึกถึงบริบทต่างๆนะครับ คุณหนุ่ยเนี่ยเป็นคนที่เขียนหนังสือแล้วมี case study เยอะมากอันนี้ผมชื่นชมอย่างยิ่งนะครับว่า พอเราอ่านแล้วเราก็อยากจะรู้นะมันก็ไม่ได้เป็นแค่ how to ธรรมดาทั่วๆไปแต่คุณหนุ่ยเนี่ยเล่าเรื่องเคสทั้งในต่างประเทศและในประเทศต่างๆเนี่ยให้ฟังโดยตลอด หนังสือเล่มนี้เนี่ยผมคงไม่ได้มารีวิวแบบเป็น จะเรียกว่าอะไรอ่ะบทต่อบทไล่เรียงกันขนาดนั้นนะครับเพราะว่าคิดว่าอยากให้ลองไปซื้ออ่านเองแต่ว่า ผมอยาก quote point สำคัญสำคัญที่คุณหนุ่ยเขาได้เขียนไว้เราคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ฟังนะครับมาเล่าให้ฟัง นะ อันแรกเนี่ยเขาบอกว่าการตลาดแบบ contextual marketing คือการใช้โอกาสจากบริบทรอบตัวของลูกค้าแบบ real time มาเพิ่มโอกาสในการขายนะและพยายามนำเสนอสิ่งที่ใช่กับลูกค้ามากที่สุดสื่อสารด้วยความเข้าใจลูกค้ามากที่สุดโดยยังรักษาความ privacy ที่ลูกค้าต้องการไว้อย่างเต็มที่ โลกเราปัจจุบันเนี่ยการใช้แบบ contextual marketing เนี่ยมันง่ายขึ้นเยอะ เหตุผลเพราะว่ามันมีข้อมูลทางด้านดิจิทัล เอาแค่ Facebook Ad เนี่ย เราสามารถยิง ad ได้เลยนะว่าจะไปผู้ชายผู้หญิงอายุเท่าไหร่เพิ่งแต่งงานเพิ่งมีลูก ถ้าใครใส่โปรไฟล์ตัวเองไปแบบไหนเนี่ยมันสามารถ classify เจาะเฉพาะเจาะจงได้เลยนะครับ แต่ว่า challenge ตอนนี้ก็คือเรื่อง privacy คือ เรารู้จัก PDPA กันใช่ไหมครับ ที่เขาบอกว่าเอ้ยคุณจะเอาข้อมูลผมไปเนี่ย ข้อมูลนี้ เอาไปใช้ทำอะไรยังไงนะครับ เราไม่อยากจะให้ข้อมูลของตัวเราหลุดไปยัง สิ่งที่เราไม่ประสงค์ที่จะอยากได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีbalance กันระหว่าง การรักษาความลับของลูกค้ากับการนำเอาข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยไปนำเสนอสินค้าหรือบริการที่ตอบโจทย์ลูกค้าจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้น Data Point ต่างๆ ที่ในโลกดิจิทัลปัจจุบันมีเยอะแยะเนี่ยนะเราสามารถจะหยิบฉวยออกมาเป็นโอกาสในการสร้างยอดขายได้เยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ Data มีตั้งแต่ภาษานะเราจะให้คนเฉพาะอ่านภาษาไทย เห็นหรือว่าภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาจีน สภาพอากาศก็มีนะในเคสในหนังสือเยอะแยะเลยครับ ถ้าวันฝนตกเราจะมี ad ออกไปที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของฝน เรื่องของ อากาศ อากาศหนาวอากาศร้อนนะครับ ช่องทางการสื่อสารเนาะเราจะเป็นทางเว็บทางอีเมล ทางแชทโทรหานะครับ ช่องทางไหนมันเข้าถึงลูกค้าในสถานการณ์ไหนได้เหมาะสมที่สุดนะ สถานที่อันนี้ชัดเจนมากในเคสในหนังสือมีเยอะมากนะครับ ที่เป็นสถานที่ว่าเราไปอยู่ตรงละแวกนี้ก็จะโฆษณาเราเป็นแบบนี้ ถ้าไปอีกละแวกนึง ไปอีกสถานที่หนึ่งโฆษณาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ติดต่อในนามองค์กรหรือส่วนตัวนะครับ B2B หรือ B2C นั่นเองนะครับ จะเป็นบริบทคนคนเดียวกัน ถ้าไปติดต่อแบบ2แบบนี้จะไม่เหมือนกัน ถ้าไม่ในนามขององค์กรก็จะมีขั้นตอนต่างๆ ถ้าเป็น ติดต่อในนามส่วนตัวก็อาจจะสบายๆมากกว่านะครับ หรือประวัติการซื้อเนะเราอยากจะติดต่อคนที่เคยซื้อมากี่ครั้งแล้วยังไง แม้กระทั่งอุปกรณ์นะ วิดีโอที่ นำเสนอผ่านทีวี กับวิดีโอที่นำเสนอผ่านหน้าจอมือถือ ซึ่งมันเป็นแนวตั้งเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกัน หรือแม้กระทั่งช่วงเวลานะการนำเสนอ ขายกาแฟตอนเช้ากับขายกาแฟตอนเย็นเนี่ย benefit ต่างกัน ความตั้งใจในการดื่มกาแฟต่างกัน นี่แค่subset บางเรื่องของ Data Point เลยนะครับ แล้วเรายังไม่พูดถึงเรื่องของ Challenge ต่างๆ ที่นักการตลาดต้องเจอนะ แม้กระทั่ง Channel เดียวกันเนี่ยผ่าน YouTube เหมือนกันเนี่ยผลลัพธ์อาจจะต่างกันถ้า Context มันไม่เหมือนกัน นะครับ ดังนั้นเนี่ย Contextual Marketing เนี่ยโฟกัสมันอยู่ที่ลูกค้าเป็นหลักนะครับจำไว้ว่าไม่ใช่ที่ Data นะที่ลูกค้าเรายิ่งให้ความสำคัญกับลูกค้ามากเท่าไหร่เนี่ย ถ้าคู่แข่งเราไม่ให้ความสำคัญมากนักเนี่ยเราจะได้เปรียบเลยครับ ลูกค้าจะรู้สึกว่าเฮ้ยโหบริษัทนี้นี่มันส่งโฆษณามานี่ตรงใจเราสุดๆเลยนะ เพราะนั้นงาน Contextual Marketing เนี่ยคุณหนุ่ยใช้ว่าเป็นงานละเอียด ต้องละเมียดใส่ใจก่อนทำการตลาดใดๆ ออกไปหาลูกค้าก่อนเสมอนะครับ ทำดีๆนะ เพิ่มยอดขายทำกำไรเพิ่ม ROI คือ Return on Investment ได้เยอะแยะนะครับ ถ้าจะสรุปแก่นของ Contextual Marketing เนี่ยมันคือการตลาดแบบใส่ใจในทุกบริบทนะครับ คราวนี้ Contextual Marketing คุณหนุ่ย แบ่งออกมาเป็น 4 ประเภทหลักๆนะครับ คือ 1 คือ Digital Context Digital Context เนี่ยก็คือใช้บริบทออนไลน์จากหน้าเว็บไซต์เป็นหลักนะครับ ปัจจุบันหลายๆ คนก็ยังเข้าเว็บไซต์อ่านบทความต่างๆ ผ่านอินเทอร์เน็ตผ่านเว็บไซต์ต่างๆนะครับ อันที่ 2 คือ Mobile Context อันนี้ใช้งานกันเยอะอยู่แล้วนะครับ เพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยเดี๋ยวนี้เล่นมือถือสมาร์ทโฟนกันเป็นหลักเลย เพราะว่าสมาร์ทโฟนเดี๋ยวนี้ความเร็วมันก็ไม่แพ้เน็ตบ้านนะเอางี้แล้วกันนะ เพราะนั้นเราก็ใช้เป็น Mobile Context ก็ได้ อันที่ 3 คือ Real Time Context นะครับ ข้อมูลเดี๋ยวนี้มันเป็นข้อมูลที่มันเป็น real time แล้ว อากาศวันนี้ณเวลานี้ตอนนี้ฟ้าครึ้มฝนจะตก สภาพจราจรใช่ไหม real time เลยนะว่าตอนนี้รถติดไม่ติดยังไงลองเปิด Google Map ดูนะครับจำนวนคนที่เดินผ่านอะไรพวกนี้ แล้วยิ่งระบบเซ็นเซอร์เต็มไปหมดเลยเนี่ย เราสามารถจะได้ real time context หรือบริบทที่มันเป็น real time ได้ง่ายขึ้นนะ after cookies context นะครับ จริงๆเขาคุณหนุ่ยบอกว่าเป็นบริบทในรูปแบบของ digital context แรก แต่พัฒนาไปมากเลย ที่มันเก็บข้อมูลเราว่าเราไปเข้าที่ไหนยังไงแบบไหนนะครับ ซึ่งตอนนี้ เดี๋ยวเขาจะมาขอเก็บคุกกี้เป็น third party เขาต้องมาขออนุญาตเราหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อันนี้ก็จะถูกพัฒนาไป แล้วก็ creative context คือ creative มันก็คือความคิดสร้างสรรค์นะครับ บางทีบางคนเนี่ยมันสิ่งง่ายๆเลย แต่คนมองข้ามไปนะครับ เราสามารถจะหยิบฉวยโอกาสพวกนั้นเนี่ยเอามาใช้ ทำเป็น ไอตัว contextual marketing ได้นะครับ นั้นถ้าจะโดยสรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือ contextual marketing เนี่ยเน้นที่ลูกค้าเป็นศูนย์กลางนะฮะ ดูว่าลูกค้าสะดวกซื้อแบบไหน อยากได้การสื่อสารแบบไหน สะดวกเวลาไหน ติดต่อผ่านช่องทางใดนะอันนั้นก็คือ contextual marketing นะครับ จริงๆ เดี๋ยวนี้เนี่ยเราทำกัน เยอะแยะมากมาย อาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวจริงๆ ตั้งแต่ทำการโฆษณาผ่าน search บทคำที่ search ใน Google เงี้ยมันก็บอก context อะไรได้หลาย ๆ อย่างแล้วว่าคนนี้ต้องการจะหาอะไรศึกษาเรื่องอะไรนะครับ จริง ๆ แล้วถ้าใครชอบพูดคำว่า customer centric ก็คือเอาลูกค้าเป็นศูนย์กลางเนี่ยมันคือเรื่องเดียวกับ contextual marketing นั่นแหละ นะ คุณหนุ่ยบอกว่าคนที่อยากจะประสบความสำเร็จนะ ถ้าจะทำ contextual marketing ต้องใส่ใจลูกค้าอันแรกนะ อันที่ 2 ใส่ใจในความต้องการนะครับว่าเขาต้องการอะไรนะครับ อันที่3เนี่ยใส่ใจในเครื่องมือที่ใช้ ในหนังสือจะมีบอกเลยว่าใช้เขามีตัวอย่างนะครับว่าใช้แบบไหนยังไง อันที่ 4 ใส่ใจในสิ่งที่ลูกค้าสนใจ ต้องไปอยู่ในใจเขาว่าถ้าเราเป็นลูกค้าเขาจะสนใจเรื่องอะไร อันที่ 5 ใส่ใจในจุดที่ลูกค้าอยู่ตลอดเวลานะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ มีตัวอย่างแบบกว้างๆก่อนนะครับว่า Contextual Marketing เนี่ยเขาทำยังไงบ้าง เช่นอีเมลนะ เราเอาสินค้าไปใส่รถเข็นในคำว่ารถเข็นมาในเว็บนะ เราใส่แล้วเราก็ยังไม่ซื้อ เพราะว่าอาจจะยังรอโปรโมชั่น อาจจะยังไม่มีตังหรือยังไม่แน่ใจ เขาเก็บข้อมูลตรงนี้ปุ๊บใส่รถเข็น แล้วเผอิญตอนนั้นมีโปรโมชั่นสินค้าชิ้นนั้นเขายิงมาที่อีเมลเราทันที เฮ้ย ไอสิ่งที่คุณกำลังจะซื้อตอนนี้ลดอยู่นะ ภายใน 24 ชั่วโมงซื้อไหมส่วนใหญ่เสร็จซื้ออีกนะ เพราะเขารู้เขามี context เราเขามีบริบทเราว่าไอ้คนนี้ต้องอยากซื้อแน่ๆ ถ้าไม่อยากซื้อมันไม่ใส่ในรถเข็น แต่ว่ามันอาจจะยังลังเลอยู่ก็ได้ ทำโปรโมชั่นเลยปุ๊บดึงลูกค้านี้เข้ามา หรือคำแนะนำนะเมื่อเรากำลังซื้อสินค้าอะไรบางอย่างเนี่ยระบบจะแนะนำว่าคนที่ซื้อสินค้าแบบนี้มักจะซื้อสินค้าแบบนี้ด้วย อันนี้ผมมี real time experience เลย มีประสบการณ์ตรงเลย เช่น ผมซื้อหนังสือเล่มนี้ ผมกำลังหาเรื่อง OKR พอผมซื้อ OKR เล่มนี้ปุ๊บมันจะขึ้นมาอีกเล่มหนึ่งเลยว่าคนซื้อเล่มนี้มักจะซื้อเล่มนี้ด้วยนะ ส่วนใหญ่เสร็จอีกเหมือนกัน เพราะเราก็อยากซื้อทั้ง2เล่มนั่นแหละ เพราะเราสนใจเรื่องนี้อยู่แล้ว รีวิวนะครับ เวลาเราจะซื้อสินค้าอะไรสักอย่างเนี่ย ระบบช้อปปิ้งออนไลน์บางที่เนี่ยจะแสดงผลรีวิวขึ้นมากระตุ้นเลย สมมุติผมอยากซื้อหนังสือเล่มนี้มันจะโผล่ขึ้นมาว่าหนังสือมันสุดยอดดีมากเลย กระตุ้นทำให้เราอยากซื้อนะครับ อีเมลอีกนะครับ มีสินค้าใหม่ๆส่งกลับมาอีก คุณเคยซื้อหนังสือเล่มนี้ไป 3 เดือนที่แล้ว แล้วเราคิดว่าคุณอ่านจบเล่มนี้แล้วน่าจะอ่านเล่มนี้อีกนะ นี่ผมยกตัวอย่างหนังสือนะที่ผมซื้อออนไลน์บ่อยนะครับ หรืออีเมลอีกครั้งว่าสินค้าจากแบรนด์ที่เราซื้อไปตอนนี้เขามีสินค้าใหม่วางขายแล้วนะ ถ้าเราซื้อกระเป๋าวันนี้ตอนนี้มีรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วนะ พวกนี้คือ contextual marketing นะครับ แล้วเดี๋ยวนี้อย่างที่ผมเรียน แล้วก็คุณหนุ่ยก็เขียนบอกว่าโทรศัพท์มือถือมันติดตัวเราอยู่แล้วครับ เราสามารถค้นที่ได้ค้นหาได้ทุกเวลาทุกอย่างอยู่ในมือถือเนี่ยจ่ายเงินได้ไม่น้อยเลยนะครับอันนั้นบางทีผมถึงบอกว่ามือถือเนี่ยอันตรายนะ ช่วงแบบวันที่เขาลดกันเยอะๆนะ11 11 12 12 วันที่ 12 เดือน 12 มันจะมีได้ทุกวันเนี่ยวันที่ 1 เดือนที่ 1 วันที่ 2 เดือนที่ 2 นะ สรุปการตลาดแบบใส่ใจแบบ contextual marketing เนี่ยมันคือ real time data แล้วก็เอามาวิเคราะห์นะครับ data ที่ชัดเจนวิเคราะห์ แล้วก็เอามา craft craft ก็คือเอามาสร้างมันขึ้นมานะครับ ในหนังสือเนี่ยมีเคสเยอะมาก ผมขออนุญาตยกตัวอย่างเคสที่ผมชอบแล้วกันนะครับ ผมคงไม่สามารถจะ ยกตัวอย่างได้ทุกเรื่องทุกอย่างนะครับ อันแรกเป็นเคสของ Maserati นะครับ เป็นแบรนด์ที่แบบรถหรูนะ คราวนี้เนี่ยเวลาคนเขาก็อยากจะโปรโมทให้คนไปทดลองใช้แบรนด์เนี่ย ถ้าเป็นคนทั่วๆไปเนี่ยก็เลยคิดว่าเออเราก็คงต้องไป search นะว่าเราจะไปลองขับรถ Maserati ได้ที่ไหนบ้าง ซึ่งหาคน search แบบนี้ก็ไม่เยอะนัก แต่สิ่งที่เขาทำคือเขาไปดักจาก Google ครับ ถ้าใคร search แบรนด์รถหรูที่เป็นคู่แข่งเขาไม่ว่าจะเป็น Audi BMW หรือ Mercedes-Benz เนี่ย เขาจะให้ มี โฆษณานะมันจะขึ้นมาใน Google อ่ะเป็นเว็บที่ขึ้นมาบอกเลยว่าเขาอ่ะ จะขับรถไปรับเพื่อให้คุณไปลองรถ Mercedes-Benz BMW หรือ Audi บางคนงง เอ้า แล้วคุณจะไปช่วยเขาทำไม คืองี้ครับ point มันคืองี้ คือคุณขับ Maserati ไปรับเนี่ย เท่ากับเขาได้ test drive Maserati ก่อนที่จะไป test drive Audi หรือว่า Mercedes-Benz หรือว่า BMW ด้วยซ้ำ มันคือ by default อะคือเป็นผมเนี่ยผมอยากซื้อ Mercedes-Benz เนี่ย ก็แสดงว่าผมเนี่ยก็ต้องเป็นกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของ Maserati อยู่แล้ว เพราะว่าเขาเลือกแบรนด์ที่มันเป็นคู่แข่งเขานะ ผมคือกลุ่มลูกค้าเป้าหมายแล้ว แล้วคราวนี้เนี่ยเวลาผม search ว่า test drive Mercedes-Benz เนี่ย แปลว่าผมอยากจะไปลอง เขาจะไม่ได้มาแย่งว่า อย่าไป test drive Mercedes-Benz เลยมา test drive Maserati เลยคนไม่เอาหรอกเขาอยากจะไป test drive Mercedes เขาขับรถ Maserati มารับที่บ้าน อย่างนี้ผมจะไม่เอาเหรอ คือไม่ต้องขับรถไปเองอะ่ะ มีคนมารับมาส่งอะ่ะ เอาดิ แต่พอขับมารับที่บ้านแล้วเขาบอกว่าพี่ลองขับดูเลยแม่ เออ เราอยากได้เบนซ์เราก็อยากจะลองขับรถหรูๆยี่ห้ออื่นเหมือนกัน แล้วนี่มารับที่บ้านเนี่ย ลอง ปรากฏว่ามีคนเข้ามา test drive Maserati เยอะแยะ แล้วผมก็เชื่อว่ายอดขาย Maserati ก็จะเพิ่มขึ้น โดยธรรมชาติอะเพราะว่ามีคนมา test drive เยอะแยะ นี่คือ context นี่คือบริบท แต่ใช้สิ่งที่เรียกว่าความคิดสร้างสรรค์ใส่เข้ามา อันนี้ชอบนะครับ อันนี้ผมคิดว่าหลายคนคงเคยได้ยินเคสนี้นะ อีกอันหนึ่งนะ อันนี้ก็ดู basic พื้นฐานมากเลยนะ คือรถเฟียส นะ รถเฟียสเนี่ยเขาปกติเราโฆษณาใน Google เราก็จะบอกว่าถ้าหารถขนาดเล็กก็จะขึ้นรถเฟียสขึ้นมา ซึ่งผมคิดว่าคู่แข่งก็ จะขึ้นตามคำ search อะนะรถขนาดเล็กก็อาจจะมีไม่ใช่แค่รถเฟียสอย่างเดียว รถขนาดอื่นๆด้วยก็ได้ใช่ปะ่ะ อันนี้ก็เต็มไปหมด อันนี้เป็น basic พื้นฐานเวลาเราทำ Google AdWords นะครับ ทำเพื่อจะโฆษณาใน Google ให้ search คำว่ารถขนาดเล็กให้เจอคำว่ารถเฟียสแต่เฟียสทำละเอียดกว่านั้นครับ เขา tailor-made เลยว่าถ้า search คำว่ารถเล็กเนี่ยเขาจะเจอคำตอบแบบนี้เฟียสรถเล็กสไตล์อิตาลีที่มองจากมุมไหนก็ดูดีประหยัดน้ำมันแต่ทรงพลังไม่ได้ครับ เพราะเขารู้ว่าคนอยากได้รถเล็กเนี่ย โฆษณามันต้องเป็นรถเล็ก ไม่ใช่ว่าเฟียสมีรถกี่รุ่นไม่ใช่ เอาเจาะเลย แต่ถ้าเกิดคุณ search คำว่ารถเล็กประหยัดน้ำมันคำโฆษณาจะเป็นอีกคำหนึ่งจะเป็นเฟียส500 รถเล็กดีไซน์อิตาลีที่ประหยัดน้ำมันที่สุด เฮ้ย ตรง ใช่ป่ะ ถ้าคุณ search คำว่ารถเล็กแต่แรง แสดงว่าอันนี้ไม่ได้แคร์เรื่องน้ำมันแต่แคร์เรื่องความแรงของเครื่องยนต์ โฆษณาของเฟียสที่จะขึ้นมาใน Google หน้าแรกก็คือเฟียส500 รถเล็กแต่สมรรถนะไม่เล็ก สามารถพาคุณไปได้ ทุกที่ไม่แพ้รถยนต์เครื่องใหญ่เห็นนะคำโฆษณาไม่ใช่เป็นแบบ standard ทั่วๆไปเฟียสสุดยอดทั่วๆไปไม่ใช่ มัน tailor-made ตามคำ search หรือ ถ้า search คำว่ารถเล็กสวยๆแปลว่าไม่แคร์เรื่องความแรงไม่แคร์เรื่องน้ำมันแคร์เรื่องดีไซน์ ขึ้นมาเลยคำโฆษณา Fiat 500 สะท้อนความเป็นตัวคุณที่ไม่เหมือนใคร ผ่านการปรับแต่งตามใจและมีสีให้เลือกกว่า 500,000 เฉดสี เรียกได้ว่าถ้าเจอซ้ำก็เนื้อคู่แล้วเห็นไหม ตรงอย่างเงี้ยไม่เอาเหรอ มีโอกาสซื้อสูงใช่ไหม อีกเคสหนึ่งที่ผมชอบนะ เป็นเคสของ Burger King ที่โฆษณานะครับBurger King เนี่ยในปี 2018 เนี่ยได้ทำการเปิดแอปพลิเคชันตัวใหม่นะครับ ก็คือแอปไอ้ Burger King นี่แหละ ซึ่งไอ้เปิดแอปนี่ก็เรื่องปกติธรรมดานะครับ แคมเปญธรรมดาก็คงแบบว่าถ้าเราไปเดินอยู่ในแถวแถวร้าน Burger King เขาก็จะมีส่วนลดให้อย่างเงี้ย อันนี้คือธรรมดาปกติ แต่ Burger King ไม่ได้ทำแบบนั้นครับ Burger King เนี่ยบอกว่ามีแคมเปญกระตุ้นการดาวน์โหลดและการใช้แอปของ Burger King ทำไงรู้ปะ ให้ส่วนลดแบบบ้าระห่ำมาก ซื้อ Whopper ใครกิน Burger King จะรู้นะ ราคามันแพงใช่ไหม ในราคา 0.01 ดอลลาร์เท่านั้น 0.01 ดอลลาร์นี่คือแบบ 3 บาทมั้ง นะครับ เพราะดอลลาร์มัน 30 บาทอ่ะ อ๋อ 0.3 บาท คือเกือบแจก Whopper ฟรีอ่ะ พูดแบบนี้ก็แล้วกันนะ คืออารมณ์แบบไม่ถึงบาทอะนะ30 สตางค์ครับ คือโอ้โห อย่างนี้ต้องซื้อละ แต่เงื่อนไขคืออย่างนี้ฮะ ถ้าคุณอยากจะได้สิทธิ์นี้นะ คุณต้องขับรถไปใกล้ร้านแมคโดนัลล์200 เมตร มันแปลว่ามันดึงลูกค้าแมคโดนัลล์มาตรงๆเลย คือถ้าเกิดคุณบอกว่าอยู่ใกล้เบอร์เกอร์คิงไอ้พวกนั้นก็อาจจะเป็นลูกค้าเบอร์เกอร์คิงอยู่แล้ว ปกติก็ไปซื้ออยู่แล้วใช่ไหม แต่นี่คือคุณต้องขับใกล้แมคโดนัลล์200 เมตร แปลว่าคุณอาจจะกำลังอยากที่จะไป แมคโดนัลล์ แต่พอไปแมคโดนัลล์แล้วคุณมีไอ้ตัวโปรโมชั่นนี้ขึ้นมาบอกว่าซื้อ Whopper 3 สตางค์เนี้ยคุณไม่เอาเหรอ30 ตังค์เนี้ยไม่เอาเหรอเฮ้ยเป็นผมผมเอาเลยนะ ผมดาวน์โหลดเลยนะ ถ้ามันมีโฆษณานี้ขึ้นมา ผมกำลังขับไปแมคโดนัลล์นึกภาพนะ หรือว่าผมกำลังเดินไปแมคโดนัลล์เออไปกินบิ๊กแมคดีกว่าอะไรเงี้ย แล้วเจอเบอร์เกอร์คิง message เข้ามาบอกว่า เฮ้ย เอาไหม Whopper 30 สตางค์เอาดิ คุณดาวน์โหลดแอปนี้นะ ดาวน์โหลดเลย แล้วเขาบอกแสบกว่านั้นก็คือหลายคนเน่ะเข้าไปในร้านแมคโดนัลล์เพราะคิดว่ามันเป็นโฆษณาแมคโดนัลล์อีก แล้วแมคโดนัลล์ก็บอกมันไม่ใช่เบอร์เกอร์คิงมันอยู่อีกร้านหนึ่งต้องไปแนะนำลูกค้าที่เข้าแมคโดนัลล์ให้ไปเบอร์เกอร์คิงอีกต่างหากคือจริงๆ เมืองนอกมันมีอะไรแบบนี้เยอะแยะมากมายนะมันแบบแซวกันไปแซวกันมาเต็มที่เนาะแต่ว่าอันเนี้ยจะแค่ยกตัวอย่างว่าอันเนี้ยมันคือ contextual marketing นะครับเป็นอีกเคสหนึ่งที่เอา location base เอาสถานที่มาเป็นตัวดึง อีกเคสหนึ่งที่ผมชอบนะ เป็นเคสที่เป็นการโฆษณาผ่าน Spotify คือเขาอันนี้อีเกียนะอีเกียเขาจะขายเครื่องนอน คราวนี้เขารู้ว่าไอ้คนฟังเพลง Spotify เนี่ยมันมีหลายกลุ่ม แต่มีกลุ่มหนึ่งที่พ่อแม่ชอบใช้ก็คือคล้ายๆเป็นบทเป็นอัลบั้มเพลงที่กล่อมให้ลูกเล็กๆ นอนหลับอ่ะมันจะเป็นแบบเสียง white noise เสียงที่แบบให้เด็กแบบสบายแล้วก็นอนหลับ คราวนี้ถ้าใครเล่น Spotify จะรู้ว่ามันมีกลุ่มหนึ่งที่ยอมจ่ายพรีเมียม อันนั้นก็จะไม่มีโฆษณาอยู่แล้ว แต่ก็จะมีกลุ่มที่ไม่ยอมจ่ายพรีเมียมเพราะมันแพงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ต้องทนกับโฆษณา แต่เวลาเด็กกำลังจะหลับอะแล้วอยู่ดีๆโฆษณาแบบรองเท้าแตะขึ้นมาอย่างเงี้ยเด็กมันก็ตื่นไงพ่อแม่ก็เซ็งโอ้โหกำลังจะหลับอยู่แล้วแม่งตื่นอีก นะ เขาอีเกียบอกเข้าใจเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาโฆษณาเครื่องนอนเนี่ย เขาไปแทรก อยู่ในเออัลบั้มนอนหลับเนี่ยแต่เวลาโฆษณาเครื่องนอนเนี่ย มันเป็นโฆษณาแบบที่เขาพูดแบบเสียงเบาๆ เสียงเหมือนกับเวลาเรากระซิบกันอะเวลาเด็กกำลังจะนอนหลับแล้วเราพยายามจะไม่ให้ลูกเราตื่นอะเราจะใช้เสียงแบบโทนเบาๆเงียบๆโอ้โห เป็นคุณคุณรักอีเกียตายเลยใช่ปะแบบเอ้ยโหมันเข้าใจไว้ว่าเรากำลังฟังเพลงประมาณนี้ มันก็เลยใช้เสียงเบาๆ แบบพูดแล้วเหมือนเกรงใจว่าลูกเราจะตื่นอะ เป็นแบบนี้เราพร้อมที่จะแบบอยากซื้อเลยอะถ้าเราจะต้องซื้อหมอนเราก็ซื้อจากอีเกียนี่แหละวะเขาบอกว่ามันทำให้อัตราการคลิกกดโฆษณาเนี่ยสูงกว่าโฆษณาทั่วไปถึง 164%เนี่ยคือ context คือเขาเข้าใจจริง ๆ มันละเอียดอะว่าเฮ้ยคุณ กำลังกล่อมลูกนะเพราะถ้ารู้ได้ไงว่ากำลังกล่อมลูก เพราะเขาเปิดอัลบั้มนี้ไง นะครับ หรืออีกเคสหนึ่งก็แล้วกันเคสทิ้งท้ายแล้วกัน จริงมีหลายเคสมากนะครับ ต้องบอกว่าเล่มนี้เยอะมาก คือเรื่องการโฆษณาของบริษัทที่เขาทำเรื่องอินเทอร์เน็ตนะ คือเขาอยากให้คนเนี่ยเปลี่ยนอินเทอร์เน็ต อันนี้คือบริษัทผู้บริการอินเทอร์เน็ตรายหนึ่งในประเทศเบลเยียมชื่อว่า Voo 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 นะ คือเขาให้คนมา cast เกม คราวนี้ถ้าให้คนมา cast เกมแล้ว cast เขาเข้าใจว่า cast เกมใช่ไหมคือมาเล่นเกมโชว์ให้ดูอะ แล้วต้องให้พวกอินฟลูเอนเซอร์พวกนี้คอยเชียร์ว่าเออคุณเปลี่ยนอินเทอร์เน็ตเป็น VOO หรือยัง VOO หรือยังบางทีฟังแล้วมันก็รำคาญนะอยากดูเกมโฆษณาอยู่นั่นแหละก็รำคาญ เขาบอกคุณเล่นเกมไปตามปกติเลย แต่ว่านิสัยคนเล่นเกมเนี่ยมันจะมีบาง moment ที่แบบเล่นแล้วเน็ตมันกระตุกพอเน็ตมันกระตุกไอ้คนเล่นเกมก็จะด่าว่าโอ้ยเน็ตพังเซ็งว่ะอะไรเงี้ยมันจะมี moment แบบนี้อยู่ ถ้าใครเคยอ่านไปตามดูเขา cast เกมหรือเล่นเกมเนี่ย ไอ้ contextual marketing ของ VOO คือทุกครั้งที่ไอ้ อินฟลูเอนเซอร์คนนี้พูดถึงเน็ตกระตุกเน็ตช้าเนี่ยนะเขาจะขึ้นข้อความมาเลยว่าเปลี่ยนมาใช้อินเทอร์เน็ตที่มันเร็วขึ้นไหม โอ้เป็นคุณคุณเปลี่ยนไหมคือคุณเห็นแล้วว่าเน็ตมันช้า มันมีคลิกขึ้นมาให้เลือกว่าจะเอาเน็ตเร็วขึ้นไหมโดยธรรมชาติเราอยากคลิกแล้วว่าอย่างน้อยๆคลิกไปดูก็ยังดีว่าเออเน็ตช้ามันไม่ไหวว่ะเล่นเกมแล้วแบบสะดุดว่ะ เนี่ยคือ contextual marketing นะครับ ผมว่าเป็นหนังสือที่ อยากให้ทุกคนได้ลองอ่าน โดยเฉพาะคนที่ทำการตลาดในแนวนี้นะ มีหลายเรื่องนะ เรื่องฟุตบอลเรื่องอะไรก็มีนะครับเอาฟุตบอลอีกนิดนึงก็แล้วกันนะเขาจะทำแบบเขาจะแจกโปรโมชั่นเนี่ยทุกครั้งที่มีการทำ VAR แล้วเป็นโปรโมชั่นที่เกี่ยวข้องกับจอทีวีนะ เพราะว่าถ้าใครเคยดูฟุตบอลนะ เวลามันจะ VAR เนี่ย กรรมการจะทำสัญลักษณ์คล้ายๆจอทีวี นึกถึงแบรนด์เลย แล้วเขามีโปรโมชั่นเลยว่าจะลดถ้า VAR ตอนนาทีที่ 5 ก็ลด 5% VAR ตอนนาทีที่ 24 ก็ลด 24% อารมณ์ประมาณนั้นนะคนจดจ่อเลยนะ ดูบอลแล้วก็ดูต้องตามไม่ด้วยว่า VAR มันจะมาเปล่าถ้ามาจะต้องรีบเข้าไปในเพจของ แบรนด์นี้เพื่อจะได้ไปซื้อของลดอะไรเงี้ย เจ๋งนะครับ เป็นหนังสือที่ดีนะครับ ก็เอามาฝากนะครับ Contextual Marketing การตลาดแบบฉวยโอกาสรอบตัวมาเป็นยอดขายของคุณณัฐพลม่วงธรรมเจ้าของเพจการตลาดมาราธอนหรือคุณหนุ่ยนะครับ ก็ไม่ต้องช่วยเชียร์หรอกเพราะว่าก็ขึ้นอันดับ top top อยู่แล้วครับฝีมือคุณหนุ่ยนี่เล่มที่ 4 แล้วนะครับแต่ว่า ก็เอามาฝากเผื่อจะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ ท่าน แล้วก็ลองไปหาอ่านดูนะครับ มีอยู่ทุกร้านหนังสือครับโอเคครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.